หนูแทบจะไม่ใช่ลูกแล้ว หนูแทบจะเป็นลูกน้องคนหนึ่งแทบจะไม่ใช่ลูกคนหนึ่งแล้วอ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าหนูเป็นเด็กดีไงครับ ใช่ไหม เพราะว่าหนูช่วยหม่าม้าใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วแบบนี้มันคือเป็นลูกน้องแล้วอ่ะ
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ได้เรียกลูกน้องแบบนี้เรียกว่าเป็นลูกที่ดี เป็นลูกที่น่ารัก เป็นลูกที่ไม่ดื้อ เป็นลูกที่หม่าม้ารักที่สุดในโลกเลยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อมาร์ตินครับ
ชื่อมาร์ตินเหรอครับ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกขวบครับ
เหรอครับ มีแฟนยังครับ
เจ๋งครับ
แล้วต่อไปหนูจะมีแฟนปะ
มีครับ
ไม่ตอบไวจังอ่ะ
เพราะนี่คือธรรมชาติของคนครับ
ไม่อ่ะ
นี่คือธรรมชาติคน
คืออะไร
เหมือนที่หมาม้ามีแฟนไง
หนูก็มีแฟน โตไปหนูจะมีแฟน
มี
โตขนาดไหน
โตขนาดนั้น
นั้นคือกี่ขวบ
นั้นคือมัธยม
มอะไรอะ
มัธยม มหก
โอเค จริงดีแล้วหนูคิดว่าแฟนหนูจะสวยปะ
สวยเหมือนเอาลี่ดิ
จริงเหรอ ทำไมหนูถึงชอบแอลลี่อะ
สวยอะ
ฮะ
สวยอะ
เอ๊ะเขินเนาะ เอาตลกหน้าหนูรู้ป่ะมีคนดูใน TikTok เพียบ
รู้มาบอกเมื่อกี้ไง
ขอบคุณหน่อยดิ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่เอ็นดูหนู
ที่เอ็นดูหนู
แล้วไม่หัวเป็นเงี้ยอ้วน
ก็จะก็เจอวิ่งมาครับ
กินข้าวยัง
กินแล้วกลับ